สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามผ่าน ittipat LiveTV ครับดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้มาพร้อมกับคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยเฉพาะพายุฤดูร้อนในระลอกนี้จะมีความรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าเราสะสมอุณหภูมิความร้อนนั้นทำลายสถิตินะครับที่เคยเกิดขึ้นในปี 2563 ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับ เพราะฉะนั้นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะมาในระลอกนี้จะเกิดขึ้นรุนแรงกว่าทุกครั้งครับล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ 3 แล้วนะครับ พายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่ 22 ถึง 26 เมษายนนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีนนะครับที่มีกำลังค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ภาคอีสานและพื้นที่ของทะเลจีนใต้ครับในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดครับจะทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและอากาศร้อนนะครับซึ่งจะส่งผลให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือลูกเห็บในบางพื้นที่ที่จะตกนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานที่มีลูกเห็บตกและก็สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายครับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนั่นก็คือภาคอีสานจะได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่แรกส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะครับประชาชนในบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับขณะที่เกษตรกรก็ต้องเตรียมความพร้อมป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตไว้ด้วยนะครับ มาไล่เลียงพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบในช่วงของ 22 เมษายนนี้นะครับเริ่มจากพื้นที่ของภาคอีสานครับไปดูกันที่จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีพื้นที่เหล่านี้ 22 เมษายนนะครับส่วนพื้นที่ของทางด้านภาคเหนือครับจะได้รับผลกระทบช่วง 23 24 ครับโดยเฉพาะในระลอกนี้หลายพื้นที่มีอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตากที่เผชิญอุณหภูมิทำลายสถิติแล้วก็สูงสุดในรอบปีไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมวลอากาศเย็นมาปะทะกับความร้อนในรอบนี้ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับไล่เลียงจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือครับแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับ ส่วนพื้นที่ภาคอีสานครับไล่ไปตั้งแต่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ไปจนถึงอุบลราชธานีนะครับ ทางด้านอีสานตอนใต้ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางครับ นครสวรรค์ครับ โดยเฉพาะที่ผ่านมานครสวรรค์นั้นอุณหภูมิสูงถึง 42.5 องศาเซลเซียสครับ ความเย็นที่จะมาปะทะกับความร้อนรอบนี้ทำให้พื้นที่ภาคกลาง นครสวรรค์จึงตกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับ นอกจากพื้นที่นครสวรรค์แล้ว ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี อยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในรอบนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นด้วยนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน 25 เมษายนนะครับ ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะทั้งพื้นที่ภาคเหนือทีนี้จะครอบคลุมมากกว่าช่วงของวันที่ 23 และ 24 นะครับ โดยเฉพาะวันที่ 25 จะครอบคลุมในหลายพื้นที่ของภาคเหนือนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลกนะครับ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านภาคอีสาน เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ก็จะครอบคลุมพื้นที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ พื้นที่ภาคกลางครับ มาทางฝั่งสุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง แล้วก็จะกินพื้นที่มาทางอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ มาดูปัจจัยที่ทำให้อุณหภูมิในรอบนี้เมื่อมาปะทะกับมวลอากาศเย็นนะครับ ความร้อนที่สะสมเอาไว้ โดยเฉพาะในรอบนี้นะครับ มาดูสถิติอุณหภูมิที่สะสมเอาไว้และทำลายสถิตินะครับ ไปดูที่จังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งถือว่าทำลายสถิติอุณหภูมิที่ร้อนจัดในปี 2563 ไปแล้วนะครับในปี 2563 นั้นวันที่ 20 เมษายนครับ จังหวัดตากทะยานขึ้นไป 43.2 องศาเซลเซียส แม่ฮ่องสอน 42.5 องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับจังหวัดลำปางนะครับ 42.5 องศาเซลเซียส จังหวัดแพร่ 42.0 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครในช่วงที่ผ่านมาอุณหภูมิที่สูงสุดที่บันทึกไว้สูงสุดอยู่ที่ 36.7 องศาเซลเซียส ในเขตดอนเมืองครับ